ครับผมพูดถึงในเรื่องของเนื้อหาของเพลงแหละครับ
พูดถึงเนื้อหาของเพลงนะครับ เพลงแค่ของเลียนแบบของกชาเนื้อหาก็จะพูดถึง อ่าพูดถึงการที่เรามอบความรัก
อืม
ให้กับใครสักคนหนึ่งเรามอบเวลาให้กับใครสักคนหนึ่งเราทุ่มเทให้กับใครสักคนหนึ่งได้แบบเต็มที่แต่สุดท้ายแล้วเขาไม่ได้เลือกเราเขากลับไปเลือกอีกคนหนึ่งที่ทำได้เหมือนเราทุกๆอย่าง
ครับ
อะโดอะโด
อืม
อีกคนหนึ่งก็เป็นตัวจริงไปส่วนเราไม่โดนเลือกเป็นยังไงเป็นเป็นตัวสำรองเลยเป็นของเลียนแบบไปเลยเออ
อะโด ฮะ อ๋อ
อื ม ของเต่าแล้วครับ
ของผมก็ยังไม่
อัดโด
ยัง
ยัง
ได้พูด ของผมก็เอ่อคนละแนวครับไม่ยังไม่ไม่แนว hurt hurt อะไรขนาดนี้นะไม่ไม่เจ็บขนาดนี้ไม่ได้แบบว่าโอ้ของเลียนแบบอะไรเงี้ย
โอ้
แล้วก็เป็นแบบแนวแบบสดใสสดใสแบบฟังใครฟังแล้วก็แบบยิ้มตามไปด้วยอะไรเงี้ยครับซึ่ง
อืม
ก็เป็นเพลงแบบแนวเชิญชวนให้แบบว่า เธอเคยรู้สึกหรือเปล่าว่าแบบเวลาเรามองตากันเนี่ย แล้วเราใจสั่นแบบตึกตักเลยโอ้โห สั่นแรงมากเลยนะเมื่อกี้ <laughs> ปากกาลวกเลยนะ ประมาณนั้นครับแล้วก็แบบว่าอยากให้เข้ามาทำความรู้จักกับเรามากขึ้นสำหรับเพลง
อืม
อืม
นี้อ่า
อยากจะมาไหม
อยากจะมาไหม
ครับผม
ครับ